สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดเก้าสาม จุด ลดลงไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทโดยประมาณโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก การเงิน พลังงาน การแพทย์ และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี อี เอ็ม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับแรงหนุนมาจากยอดผู้โดยสารในช่วงของ ห้า เดือนแรกของปีนี้โตแรงกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ MINT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับแรงหนุนจากประเด็นข่าวที่เข้าลงทุนกว่า ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทในการซื้อแบรนด์ Sizzler ทางด้านของ True ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ดี ไอ เอฟ บวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมาในช่วงสั้น หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นราคาหุ้นลงไปแรง แล้วก็น่าจะรับรู้ในส่วนของประเด็นลบกันไปมากพอสมควรแล้ว ทางด้านของกราฟ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี กริม บวกขึ้นมา สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็มีการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมาในช่วงสั้นเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นราคาปรับลงไปแรงซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรในประเด็นการเมืองที่เริ่มมีความไม่แน่นอน แล้วก็มีการเก็งกำไรกันว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนขั้วกันขึ้นมา ทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ สเต็ก บวกขึ้นมา สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองหุ้นนี้ก็มีการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมาในระยะสั้นเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้าก็ราคาปรับตัวลงไปค่อนข้างจะมากซึ่งก็เป็นการเก็งกำไรในส่วนของกระแสทางการเมืองเช่นกัน ทางด้านของ ซิสบี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปี หกหก นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เตรียมที่จะเปิดอีกสองสาขาใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าจำนวนนักเรียนในปีนี้น่าจะขึ้นไปแตะระดับ สามพันเจ็ดร้อย คนได้ทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสาม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ราคามีการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการออกมาปฏิเสธข่าวเชิงลบที่มีมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการยืนยันว่าดำเนินธุรกิจตามนโยบายอย่างระมัดระวัง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Next ราคาหุ้นติดลบไป สิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นนั้นก็ถูกขายกันลงมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ดีด rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเหตุไฟไหม้รถเมล์ อี วี สาย แปด นั้นเกิดมาจากอุบัติเหตุที่เป็นการชนหลังคาของอาคารไม่ได้เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่แต่อย่างใด ทางด้านของ Unique ราคาหุ้นติดลบไป สิบห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ในวันนี้ยังคงถูกขายกันลงมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการรายงานว่าได้รับงานของกปน.ในงานวางท่อประปามูลค่ากว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ทางด้านของ บี บี แอล ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาในวันนี้มีการปรับตัวกันลงมาก็ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความกังวลที่อาจจะมีการตั้งสำรองหนี้เพิ่มเติมกันขึ้นมาในกรณีของ Stark ทางด้านของ ที ที บี ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นมีการปรับลงตาม เซนิเมนต์ ที่เป็นเชิงลบของกลุ่มธนาคารในวันนี้ ทางด้านของ Global ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี หกหก นี้กำไรจะลดลงทั้ง year on year และก็ Q on Q ทางด้านของ บี อาร์ อาร์ ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามทางด้านของราคาน้ำตาลโลกที่ปรับลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของ ที รับ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามราคายาง ที เอส อาร์ ยี่สิบ ที่มีการปรับลงทำระดับต่ำสุดในรอบกว่า สาม เดือน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ